สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นะครับสำหรับลาว VIP ก็คือหวยลาวนะครับ จะออกทุกๆวันเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับลาวรอบดึกนะ 3 ทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับสำหรับ เที่ยวที่แล้วเมื่อวานนี้มันออก 508 นะ55 ล่างนะครับบน 508 นะครับก็ตามนี้รู้สึกว่าหลุดนะเมื่อวานนี้รู้สึกหลุดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับเพราะว่าลาว VIP นี้มันจะมีทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับขอขอบพระคุณนะครับ สมาชิกเก่าที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับสำหรับท่านที่สมาชิกที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับประมาณนี้ รวยรวยรวยเป๋าตุงเป๋าตุงตลอดเวลานะครับ แล้วก็มารับชม ลาว VIP รอบต่อไปกันนะครับ5 5 6 7นะครับ5 6 7เน้นที่5กับ6นะครับ6อะไรครับนี่60 61 62 63นะครับ60 61 6 60 61 62 63นะครับไปกลับนะ06 1 6 2 6 3 6นะครับ51 52 53นะครับ51 52 53 51 52 53เอา59นะครับ ส่วน7นะครับ70 71 72 73นะครับ กันนะครับกันตัวกัน7นะครับ รูด5กับ6นะ รูดนะครับประมาณนี้จดเอานะครับทุกตัวลาว VIP นะครับ5 6 7 เด่นนะครับ5กับ6เด่น7คือตัวกันนะครับใครชอบใครชนก็จัดไปครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับประมาณนี้นะครับ ครับขอบคุณครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ